อ่านเสริมเติมความรู้เรื่องห้องสมุดป่า
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะให้นักเรียนออกมาเล่าเรื่องราวประทับใจของนักเรียน ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากปุ๊กก่อนก็แล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เหตุการณ์ที่ประทับใจของฉันคือ การไปค่ายอบรมธรรมสัญจรที่วัดป่าแห่งหนึ่งค่ะ โดยดิฉันให้ชื่อเรื่องนี้ว่า ห้องสมุดป่า เมื่อปลายเดือนที่แล้ว โรงเรียนได้จัดค่ายธรรมชาติสัญจรขึ้น คุณครูพาเด็กๆไปค่ายอบรมธรรมชาติที่วัดป่าแห่งหนึ่ง วัดแห่งนั้นตั้งอยู่นอกเมือง เราใช้เวลานั่งรถไปตามๆกัน เมื่อถึงวัด นอกจากป่าไม้เขียวขจีร่มรื่นแล้ว ก็ไม่เห็นอะไรสักอย่างที่บอกให้รู้ว่านี่คือวัด ไม่เห็นหลังคาโบสถ์หลังคาวิหาร หรือศาลาการประเรียน เห็นแต่ทางเดินแคบๆ ที่ทอดตัวหายไปในแนวป่า คุณครูบอกว่าให้พวกเราเดินแถวตามกันไป ฉันได้กลิ่นป่าลอยมากับสายลมอ่อนๆ สองข้างทางระเบงเซ็งแซ่ด้วยเสียงเรไรจากกระจั่นและนกร้อง กระรอกตัวน้อยกระโดดตัดหน้าเมื่อเราเดินผ่าน ทางเดินเตียนโล่งแทบไม่มีใบไม้แห้งหรือขยะให้เห็น คุณครูบอกว่าพระในวัดช่วยกันกวาดอยู่ทุกวัน ทางเดินในป่าจึงสะอาดสะอ้าน พิมพ์เพื่อนของพวกเรานั้นตื่นเต้นเป็นพิเศษ เธอกระโดดโลดเต้นเหมือนกระรอกน้อย ชมนกชมไม้และคุยจ้อไปตลอดทาง พอเดินไปสักพัก เราก็เริ่มเห็นวัดซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้ พระภิกษุครองจีวรสีกรักสองสามรูปกำลังกวาดลานวัดอย่างขมักเขม้น มิน่าเล่าลานวัดและทางเดินจึงสะอาดนัก กลุ่มของนักเรียนค่อยๆมารวมกันอยู่หน้าศาลาการประเรียนหลังใหญ่ คุณครูบอกพวกเราให้รออย่างสงบก่อนเดินออกไปหาหลวงพ่อในศาลาเพื่อกราบนมัสการและแจ้งกำหนดการของพวกเราให้ทราบ ฉันกับพิมพ์จึงใช้เวลาในตอนนี้สำรวจสถานที่ด้วยความสนใจ โดยการกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณวัด พวกเรานั่งรอกันอย่างเป็นระเบียบ กลางลานทรายที่สะอาดและร่มรื่น ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ขึ้นอยู่หนาแน่น เหมือนป่าสงวนแห่งชาติ จากนั้นพิมพ์เพื่อนสนิทของฉันก็ได้พูดขึ้นมาว่า ทำไมต้นไม้ที่นี่จึงสูงใหญ่และร่มรื่นอย่างนี้ ฉันก็ตอบพิมพ์ไปแบบเดาๆว่า ก็เพราะที่นี่คือวัดป่าอย่างไรล่ะ จากนั้นฉันก็นั่งมองรอบๆบริเวณวัดอย่างเพลิดเพลิน เมื่อฉันลองสังเกตตรงต้นไม้ใหญ่แต่ละต้น นอกจากมีป้ายบอกชื่อพันไม้ติดอยู่ ยังมีป้ายเขียนด้วยลายมือประณีตติดอยู่แทบทุกต้น เหมือนป้ายคำขวัญที่ติดอยู่ตามโรงเรียนของเราอย่างไรอย่างนั้น ฉันสะดุดตาข้อความที่ติดไว้ตรงโค้งตะเคียนใหญ่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เรานั่งมากนัก ถัดไปเป็นต้นไม้สูงชะลูด มีป้ายชื่อบอกว่าเป็นต้นก่อ มีป้ายเขียนธรรมสุภาษิตแขวนอยู่หลายแผ่น ฉันกับพิมพ์และเพื่อนๆหลายคนเริ่มสนุกกับการอ่านป้ายสุภาษิตตามต้นไม้เสียแล้ว พิมพ์รีบล้วงกระเป๋า หยิบสมุดบันทึกมาจดสุภาษิตที่เธอชอบ ฉันเองก็ไม่ยอมน้อยหน้า กว่าคุณครูจะออกจากศาลาการประเรียน เราก็จดได้หลายข้อความ คุณครูเดินมาที่กลุ่มของพวกเราพร้อมด้วยภิกษุวัยกลางคน ท่าทางของท่านดูสงบสำรวมน่าเลื่อมใส จีวรสีกรักที่ท่านห่ม เก่าซีด แต่สะอาดสะอ้าน ท่านเดินช้าๆมาหยุดหน้ากลุ่มนักเรียน ทุกคนพากันก้มลงกราบพร้อมกัน โดยที่ครูไม่ต้องเตือน จากนั้นคุณครูก็แนะนำให้เรารู้จักกับหลวงพ่อ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่ดูแลวัดนี้ หลวงพ่อกล่าวแนะนำสถานที่และกิจกรรมที่เราต้องทำขณะเข้าค่ายธรรมะ รวมถึงการปฏิบัติตนขณะอยู่วัด
ที่นี่เป็นวัดป่า เมื่อเราอยู่ที่วัดป่า เราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ใกล้ชิดกับเรา วัดเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชน ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้พระองค์ก็อยู่ในป่า ป่าเป็นที่สงบวิเวกและเป็นสถานที่ให้เราเรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากมาย ขอให้พวกเธอจงเรียนรู้และมีความสุขสงบกับธรรมชาติเถิด
หลวงพ่อกล่าวจบ ท่านก็ขอตัวไปเตรียมการสำหรับกิจกรรมอบรมธรรมะ คุณครูบอกให้เราเอาข้าวของไปเก็บในศาลาที่เป็นเรือนนอนก่อนที่จะมารวมกันอีกครั้ง ตามกำหนดการเข้าค่ายอบรมธรรมะต่อไป เมื่อเก็บของเสร็จแล้ว ฉันกับพิมพ์ก็ออกมาเดินเล่นในบริเวณวัด เรามีเวลาเหลืออีกครึ่งชั่วโมง ก่อนถึงกำหนดเข้าฟังการบรรยายธรรมะจากหลวงพ่อ จากนั้นฉันก็ชวนพิมพ์ไปอ่านป้ายตามต้นไม้กันต่อ เราไปอ่านป้ายคำขวัญกันต่อดีกว่า อย่าลืมเอาสมุดจดบันทึกไปด้วยล่ะ ที่นี่เหมือนห้องสมุดเลยเธอว่าไหม ใช่ นี่คือห้องสมุดป่า ไปกันเถอะ เราอาจได้พบอะไรดีๆมากกว่านี้ เวลาใกล้เที่ยง ห้องสมุดป่ายังร่มรื่น เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมเป็นระยะ เหมือนมีนักดนตรีมาบรรเลงเพลงต้อนรับพวกเราไม่มีผิด ฉันกับพิมพ์ออกมาเดินไปตามร่มไม้ สักพักก็มาพบลานหินกว้างใหญ่ คล้ายลานประชุม ต้นไทรใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึ้ม ทอดเงาเป็นหลังคากันแดด ถัดไปเป็นแผ่นป้ายเขียนข้อความตัวบรรจง มองเห็นแต่ไกล ฉันกับพิมพ์รีบเข้าไปอ่านใกล้ๆโดยไม่รอช้า ข้อความในป้าย เป็นคำประพันธ์ชื่อว่า พฤษภกาสร ตอนท้ายบอกพระนามผู้แต่ง คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส เสียงอ่านเจ้ยเจ้าของพิมพ์ทำให้คุณครูรีบเดินมาทันที พฤษภกาสร พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวาย เมื่อลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา เมื่อคุณครูเดินมาจึงถามว่า อ่านอะไรกันเหรอจ๊ะเด็กๆ อ่านคำประพันธ์อยู่ค่ะคุณครู แต่หนูไม่ค่อยเข้าใจ เพราะมีศัพท์ยากหลายคำเลย จากนั้นครูจึงอธิบายบทกลอนนี้ว่า นี่เป็นพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส กวีสำคัญในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ เนื้อหาของบทประพันธ์นี้ให้ข้อคิดสอนใจแก่เราว่า บรรดาช้างม้าวัวควาย เมื่อตายไปแล้วก็ยังมีเขาและหนังเหลือไว้ให้เป็นประโยชน์ แต่คนเราเมื่อตายไป สิ่งที่หลงเหลือให้เป็นที่ระลึกถึง ก็คือความดีและความชั่วเท่านั้น ฉันกับพิมพ์พากันพยักหน้าหงึกงึกคำอธิบายของคุณครูทำให้เราเข้าใจเนื้อหาของคำประพันธ์มากขึ้น จากนั้นคุณครูจึงถามฉันสองคนต่อว่า ว่าแต่พวกเธอรู้ไหมว่าบทประพันธ์นี้แต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใด กาบยานี11ค่ะ ถูกไหมคะคุณครู จากนั้นคุณครูจึงอธิบายต่อว่า บางครั้งจัดเป็นกาบยานี11อย่างที่หนูว่า เพราะถ้าเป็นอินทรวิเชียรฉันท์11แล้ว เสียงหนักเสียงเบาของคำจะต้องเป็นแบบแผนมากกว่านี้ เมื่อคุณครูอธิบายจบ พลางบอกให้เราเดินออกไปอ่านข้อความในป้ายถัดไป ซึ่งมีบทประพันธ์อีกบทเขียนไว้ แต่ป้ายนี้มีข้อความยาวกว่าป้ายแรก มองปราดเดียวฉันก็รู้ว่าแต่งด้วยกลอนสุภาพ ชื่อกลอนบทนี้คือ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ฉันกับพิมพ์แย่งกันอ่านเสียงดัง ตอนแรกเราอ่านออกเสียงเหมือนอ่านร้อยแก้วธรรมดา แต่คุณครูคงอยากฟังเสียงอ่านที่ไพเราะมากกว่านี้ จึงบอกให้อ่านเป็นทำนองเสนาะ จากนั้นเพื่อนรักของฉันจึงรีบปัดมาให้ฉันทันที ให้ปุ๊กอ่านดีกว่าค่ะ ปุ๊กเคยชนะเลิศการแข่งขันอ่านทำนองเสนาะค่ะ จริงสิ ครูลืมไป เมื่อคุณครูพูดดังนี้ ฉันจึงไม่อาจเลี่ยงได้อีกต่อไป
ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจาปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐานเธอตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไรพ้น ยามยากแสนแค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับร่างนี้ ที่ศูนย์แท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน
เมื่อฉันอ่านจบเสียงปรบมือดังขึ้นกราวใหญ่ พอหันไปดูข้างหลังก็เห็นเพื่อนๆอีกหลายคนเข้ามาสมทบพวกเขาเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เพราะฉันมัวตั้งหน้าตั้งตาอ่านทำนองเสนาะ คุณครูยิ้มแก้มแทบปริพร้อมกล่าวชมเชยจนทำเอาฉันเขินคราวนี้คุณครูเดินมาที่ป้ายบทประพันธ์ทำท่าเหมือนกำลังยืนอยู่หน้ากระดานดำในห้องเรียน ฉันทายไม่ผิดหรอกว่าครูกำลังจะสอนพวกเราอีกแล้ว นี่เป็นบทร้อยกรองที่ให้คติเตือนใจบทหนึ่งไหนใครก็ได้ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าบทประพันธ์นี้พูดเรื่องอะไร ให้พิมพ์สิคะคุณครูพิมพ์เขาเรียนเก่งสอบได้ที่หนึ่งเสมอ เนื้อหาบทประพันธ์พูดถึงความสำคัญของการพูดการคิดคำนวณการเรียนหนังสือและความดีความชั่วว่าสิ่งใดสำคัญสูงสุดสิ่งที่สำคัญรองลงมาและสิ่งใดที่ทำให้คนจดจำแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้คนจดจำคะ ความดีค่ะเหมือนกับบทพฤษภกาสรที่เพิ่งอ่านไปสักครู่ ดีมากดีมากถ้าคิดกันให้ดีนี่เป็นคติเตือนใจที่เป็นประโยชน์มาก ครูว่าในวัดป่าแห่งนี้ยังมีบทกลอนสุภาษิตและคติเตือนใจติดไว้ให้เราได้อ่านอีกมาก น่าชื่นชมความคิดของหลวงพ่อจริงๆที่นำเอาสิ่งดีๆมาให้คนได้อ่านและถือเป็นเครื่องเตือนใจ พวกเราทุกคนเห็นด้วยกับคุณครูวัดป่าแห่งนี้คือแหล่งศึกษาธรรมะอย่างแท้จริงเพียงแค่ได้เดินเข้ามาเราก็ได้อ่านและได้ข้อคิดเตือนใจหลายเรื่อง เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้นฉันและเพื่อนๆก็รีบวิ่งไปรวมตัวกันหน้าศาลาการประเรียนและฉันได้บอกกับตัวเองว่าถ้ามีเวลาว่างฉันจะชวนพิมพ์เพื่อนรักมาเดินสำรวจและจดบันทึกธรรมะบนต้นไม้ในห้องสมุดป่าแห่งนี้แน่นอน
น้องๆครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาในบทเรียนด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ